สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พลพักนะคะมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาพบกับงานเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ห้าของมูลนิธิสาธารณกุศลสถานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศภายในงานค่ะ ค่ะตอนนี้พลพักนะคะ ยืนอยู่กับท่านประธานจัดงานนี้นะคะเดี๋ยว รบกวนท่านประธานแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ เอ่อสวัสดีครับผมเอ่อสมชายเวชวิทูลนะครับเป็นประธานมูลนิธิสาธารณกุศลสถานเมงจินเซียตัวนะฮะ เอ่อตอนนี้เนี่ย
งานนี้จัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
เอ่อ อ่าฮะคือ เราจัดงานเก็บศพไร้ญาตินะฮะครั้งที่ห้า จัดมีวัตถุประสงค์ในการจัดคือ เอ่อต้องการที่จะนำศพไร้ญาติที่อยู่ในสุสานและก็อยู่ตามวัดต่างๆเนี่ยออกมาบำเพ็ญกุศล นะฮะทำพิธี เผาแล้วก็ส่งดวงวิญญาณเนี่ยเหล่านี้เนี่ยให้ไปที่สุคติ เรางานนี้มีมีกำหนดทั้งหมดเลย สี่สิบเก้า วัน
เก้าวัน
ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภา ไปสิ้นสุดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้
อ่าที่ผ่านมาเนี่ยครับนะฮะก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ ถ้า สนใจที่จะร่วมบุญกุศลครั้งนี้เนี่ยก็ขอเชิญที่วัดโพไพโรจน์ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ เรางานนี้มีทั้งหมดทุกวันครับมีมีมีกิจกรรมในการเก็บศพเนี่ยทุกวัน นะฮะ
แล้ว เตรียมอะไรไว้สำหรับท่านที่อยากจะมางานก็คือหมายถึงว่า มีอาหารให้รับประทานหรือว่า
อ๋อครับในงานเนี่ยนะฮะมีอาหารเจ รองรับตลอดเอ่อตั้งแต่เช้าจดกลางคืนเลยฮะ นะจดสามทุ่ม
คือ คือหมายถึงว่าทางมูลนิธิจัดการมาเองหรือว่ามี ท่านผู้ชม
ท่านเอ่อท่าน
บริจาคมาท่านผู้มีจิตศรัทธาดีกว่าบริจาคมา
ครับ ครับงานนี้เนี่ยนะฮะถ้าเป็นเอ่อวันคุยบอซัวอย่างวันนี้นะฮะเป็นวันคุยบอซัวเนี่ยก็คือเปิดประชาวันแรกเนี่ยนะครับก็จะมี มูลนิธิต่างๆรวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะฮะ นำนำอาหารมาเลี้ยงที่สุสาน จะมีวันสำคัญต่างๆเนี่ยก็คือวันปิดอีกวันปิดประช้าก็จะมีเช่นกัน ส่วนวันธรรมดาทั่วไปเนี่ย ทางมูลนิธิเป็นผู้จัดอาหารมาเลี้ยงเองนะฮะ
มีอย่างนี้ทุกวันเลย
มีทุกวันเลยครับแล้วก็ทุกทุกวันเนี่ยตอนหนึ่งทุ่มตรงเนี่ย เราจะมีสวดพระอภิธรรม นะแล้วก็หลังจากสวดพระพระอภิธรรมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการสวดถวาย แด่ โป้ยเซียนโจซือ นะฮะกับเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เจ้งเจ้งเซงเสียทั้งหลายที่อยู่ในโพธารามเนี่ยนะฮะแล้วมีการเดินธูปก็ประมาณสักสองทุ่มนะฮะคงจะเริ่มเดินธูป เพราะฉะนั้นขอเชิญพุทธศาสนิกชนนะครับนะครับ มาร่วมกัน นะฮะ แล้วก็มีวันใหญ่อีกวันหนึ่งฮะคือวันเผา วันฌาปนกิจวันที่เจ็ดเมษายนนะครับขอเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมฌาปนกิจ ที่นี่นะฮะ เรามีออกร้านออกบูธก็มีมูลนิธิต่างๆในเครือเนี่ยฮะห้าสิบเจ็ดเม้งด้วยกันเนี่ย เข้ามาร่วม ออกร้านเลี้ยง พวกที่พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานฮะ
ค่ะขณะนี้ขบวนได้เดินทางมาถึงสุสานเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะทำพิธีเปิดป่าช้าหรือเปิดปากหลุม ในงานล้างป่าช้าครั้งที่ห้าของมูลนิธิสาธารณกุศลสถานค่ะ เดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศงานล้างป่าช้าครั้งนี้นะคะเดี๋ยวตามอาอ้อไปค่ะว่าเขาทำพิธีกันยังไง
ที่ชุมพรการกุศลสงเคราะห์กิมเป็กเสียงซิง และมูลนิธิแสงพระธรรมการกุศลกรุงเทพค่ะอันนี้เป็นอะไรนะ ค่ะค่ะวันนี้ค่ะท่านประธานในพิธีคือคุณสมชายเวชวิทูลก็ได้มายังสถานที่ประกอบพิธีในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมด้วยท่านประธานจากตัวต่างๆคณะที่จะ แรงบุญแรงใจนะคะทำพิธีปฐมฤกษ์เปิดป่าช้าในวันนี้ค่ะ
โจซือกง นะครับไปถึงตรงไหนปักตรงตรงไหน นะครับเราก็ค่อยดำเนินการ ฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับท่านที่รับไปแล้ว ถือดีๆนะครับอย่ารักษากันด้วยครับนะฮะอย่าไปนั่งอย่าไปเหยียบนะพอไปเจียนโจซือได้ลงแล้วนะฮะ การจุดได้นะครับอันไหนที่ไม่ได้เขียนไปฟรีไม่ได้ชี้อย่าไปทุบของเขาเด็ดขาด นะขอความกรุณาแสดงความเข้าใจ นะให้รับทราบกันด้วยนะครับให้รับทราบกันด้วยถามมาแล้ว
ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มีพิธีกรรับเชิญพิธีกรรับเชิญของเรา เป็นเจ้าหน้าที่ของของที่ไหนนะคะ
หน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรีค่ะ
กู้ภัยสว่างราชบุรีเนาะ
ค่ะ
ค่ะมีนามว่า
มีนามว่านานาสว่างราชบุรีค่ะ
มีรหัสไหม
มีรหัสคลองตะคดหนึ่งเจ็ดค่ะ
อะไรนะเอาชัดๆคลองคลองตะคดหนึ่งเจ็ดอือฮึแล้วเอ่อ
คลองตะคดหนึ่งเจ็ดค่ะ
อยากให้คุณนานาเล่าถึงพิธีการอะที่เขาทำตอนนี้ค่ะ
อ๋อพิธีการนะคะ
ตอนนี้พิธีการอ่าตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มเข้ามาตั้งแต่ขบวนเริ่มเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
แล้วจะต้องทำทำอย่างไรบ้าง
ค่ะค่ะ ก็จะมีอ่านักแสวงบุญนะคะ ที่มาร่วมกันในป่าครั้งนี้ค่ะศพศพไร้ญาติครั้งนี้นะคะ ก็มีขบวนเหล่าเสีย ก็คือจะมีพิธีเจิม หรือว่าอะไรอย่างนี้ เหมือนว่า ถ้าเอ่อเขาจะกำหนดว่าเอ่อตรงนี้มีนะมีศพนะ เขาก็จะไปก็ไปเจิมแล้วก็จะธงปักไว้ แล้วก็พวกอาสาพวกเรา
หลังจากปักพอหลังจากปักแล้วเนี้ย
ที่
แล้วแล้วพิธีการจะเริ่มยังไงต่อคะ
พิธีการใช่ไหมคะพอปักปุ๊บแล้วก็จะมีพวกนักแสวงบุญนะคะจะมาเอ่อทำการขุด
อ่าฮะ
ขึ้นมา แล้วก็ทำความสะอาดกระดูก แล้วก็ทำตามพิธีต่อไปค่ะ
ทำตามพิธีต่อไปนี่หมายถึงสมมุติว่าเราขุดกระดูกขึ้นมาแล้วเรียงเรียงให้แล้วเอ่อกระดูกที่เราขุดขึ้นมาเขาจะเรียกว่าอะไร
อ๋อเขาก็จะเรียกอืม
จะเรียกศพหรือว่าคือ
กระดูกค่ะกระดูกค่ะกระดูกแต่ละชิ้นต้องให้ครบนะคะ
เรียกกระดูกใช่ไหม ต้องให้ครบใช่ไหมคะหลังจากอ่ะเอามาเรียงเอามาเรียงเอามาวางแล้วเนี่ยพิธีการต่อไปคือเราต้องทำยังไงอะคะ
ก็คือต้องให้ อ่าพอนั้นเสร็จแล้วนะคะก็คือก็จะมีอ่า อ่าโลเซียค่ะที่เขาจะมานั่นว่าคือเออว่าครบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีพิธีการแล้วก็คือพอบอกว่าครบแล้วเขาก็จะใส่ถุงถุงที่ที่จะเอาไปรวมรวมกับกระดูกที่เราจะไปทำบุญอีกทีค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าครบหรือไม่ครบ
จะมีจะมีจะมีเจ้าหน้าที่ตรงนี้ค่ะเขาจะเสี่ยงทายดูว่าอ่าครบนะครบก็คือเขาก็จะยอมก็คือจะไปถ้าไม่ครบก็ต้องหาต้องหากระดูกชิ้นนั้นให้ครบแล้วถึงจะนั่นได้ค่ะ
อ๋อ มีไหมคะในกรณีที่ไม่ครบอะค่ะหายังไงก็หาไม่เจอ
ก็ต้องเสี่ยงทายค่ะเสี่ยงทายว่ายอมไหมถ้าเขายอมก็คือก็ได้ค่ะก็ไปทำบุญต่อไป
ก็ต้องรอให้ยอมด้วยต้องรอให้อนุญาตเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ครบก็ก็ต้องหา ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะคะอ่าเรียงเรียงครบหมดแล้วเนี่ย พิธีการจะเป็นยังไงต่อไปอะคะเห็นว่าต้องมีการนำไปต้มใช่ไหมเอ่ย
ที่ต้มนั่นคือสังขารเหมือนกับร่างกายเขาเนี้ยเหมือนเนื้อเนื้อหนังเขายังอยู่เราต้องต้มเพราะเราทำตามเราทำไม่หมด
อ๋อ
ค่ะต้องไปต้มต้มก่อนแล้วค่อยแล้วก็คือมาทำให้สะอาดนั่นให้ขาวสะอาดขัดขัดให้ขาวสะอาดแล้วก็นำตากแดดแล้วก็คือมารวมอ่าให้ครบทุกชิ้นทุกอันแล้วถึงไปทำพิธีต่อไปค่ะ
ค่ะพอถึงพิธีการสวดแล้วเรามีพิธีต่อไปยังไงคะ
อ่าพอสวดได้ของวันที่กำหนดไว้ก็เขาก็จะรวมทั้งกระดูกทั้งหมด ขึ้นขึ้นสู่สู่อันนี้ค่ะที่เขาทำไว้เป็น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 เหมือนอ่าที่นั่นกระดูกขึ้นมาค่ะแล้วคือก็จะจะเผาจะรวมจะจะรวมคือวันที่เผาก็คือ เผาส่งให้เขา
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับภาพของทีมของคุณนานาหรือเปล่าที่ที่จะไปที่จะไปร่วมนำกระดูกขึ้นมาเรียงเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ตามนานาสว่างแล้วรีมาเลยค่ะจะตามไปแต่ละหลุมค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ
เข้าสามทีเข้าสามทีเข้าสามที ลงไปครับลงไปครับลงประธานนะครับ อ่าเรียบร้อย
เอาเลยครับ นี่แหละ
ขาขาขา อะไรครับไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาไปไปอย่างเงี้ย เอาใครไปเอาร่มมาด้วย ร่มมาร่ม ร่มด้วยนะ ร่มกลางร่มร่มไปด้วย ร่มมันอัเชิญเสื้อแล้วก็กระดาษนะครับ อยู่ที่รถครับหกล้อครับ หกล้อนะครับให้ใครไปเอาหน่อย ร่มไหนว่างยืมเข้ามาก่อนเนี่ยเนี่ยที่เขายังไม่ได้กางอ่ะ
มีความสุขกันน่าดูเลย
แล้วเดี๋ยวถ้าเขามาทางนั้นน่ะ ตรงนั้นเลยค่ะตรงไหนตรงนั้นเลยค่ะ
ล้มก่อนรอล้มก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วล้มมาแล้ว ล้ม ไม่ไม่เดี๋ยวล้มไปเลย
เฮ้ย
กระดาษมันเรียบร้อย
พอถึงขั้นตอนที่เรานำกระดูกออกมาจากสุสานแล้วเนี่ยเราจะมีพิธีการยังไงต่อไปคะ
อ่าก็คือจะจะนำมาใช่ไหมคะมีมีกระดาษแล้วก็เอากระดูกมาทำความสะอาดค่ะก่อนที่เราจะนำเขาเข้าไปทำพิธี
แล้วหลัง
บำเพ็ญกุศล
แล้วหลังจากที่ทำความสะอาดกระดูกเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปจะเป็น
อ่าก็เก็บค่ะเก็บกระดูกถ้าอ่าร่างกายกระดูกของเขาทุกชิ้นที่ครบเขาจะกลับอ่าเก็บไปใส่ในถุงที่จะไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
เห็น คือเห็นเห็นเห็นบางเขาเรียกอะไร บางกระดูกที่เรียงกันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคนตะโกนว่าต่อยอดต่อยอดหมายถึงอะไรอะคะ
ต่อยอดก็คืออ่าประชาชนหรือว่านักแสวงบุญก็จะเอาเงินนะคะตรงส่วนนั้นเอาไปต่อยอดสมมติว่าเขาต่อร้อยหนึ่งเขาอาจจะได้ร้อยล้านเขาเรียกว่าต่อยอดค่ะเหมือนต่อเงินให้เยอะๆขึ้นไปค่ะ
ค่ะตอนนี้มาถึงพิธีกรรมการเรียงกระดูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเราทำความสะสะอาดเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นการ เรียงกระดูกให้สวยงามอะค่ะ คือจะได้ครบชิ้นส่วนของเขาอะค่ะ เราทำแล้วอะไรต้องให้ คือชิ้นส่วนในร่างกายของเขาก็ต้องเราดูว่าครบไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ครบเราก็ต้องดู ว่า มันครบไหมเขาจะได้ไปแบบครบชิ้นส่วนของเขาอะค่ะ
แล้ว หลังจากเรียงกระดูกเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นขั้นตอนไหนต่อไป เราอ่าเราจะทราบได้ไงว่าเรียงกระดูกครบแล้ว
คือต้องมีเหล่าตัวละค่ะ มาเปาะโปยว่าครบไม่ครบอะค่ะ แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือเปล่า เออโฮ เอาโฮอยู่กับใครโฮอยู่กับใคร นะพี่น้องเบ่งจีนท่านใดที่เตรียมโฮมานะครับมาที่รถกองอำนวยการหน่อยครับมีผู้ต้องการเตรียมตัวโฮ โฮก็ไม่ได้มาเลย เดี๋ยวต้องอาศัยแรงคณะกรรมการที่มาร่วม ทำการ เก็บศพและญาติอัฐิตรงนี้นะครับ บางท่านนะครับยืนว่างๆก็ไปหยิบถาด
ตั้งไว้จอบไว้ตรงนี้อ่ะแล้วกระดาษมาเช็ดตรงนี้อ่ะ จอบไว้ตรง
ค่ะ นี่เป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะที่ มีพิธีมีพิธีกรรมการเก็บกระดูกอะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกอะค่ะ พี่ของพี่เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รหัสอะไรเอ่ย
หนึ่งสองหนึ่งค่ะของของเมธีก็จะสามร้อยยอดค่ะ
สามร้อยยอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมพิธีกรรมครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกมีความสุขดีค่ะที่ได้ทำช่วยเหลือคนที่ไม่มีญาติได้บุญเยอะค่ะ
ใช่ไหมคะได้บุญเนาะ แค่นี้ <laughs> พูดไม่เก่งใช่ไหมพูดไม่เก่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองมาฟังความรู้สึกกับเจ้าหน้าที่อีกคนนึงเนาะ
ก็เป็นลูกข่ายของสว่างลาดลีนะคะ ใช้จุดดอนทรายหนึ่งศูนย์ค่ะ
ดอนทรายหนึ่งศูนย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มีความรู้สึก ดีแล้วก็เป็นเกียรตินิดนึงที่ได้มาร่วมในการขุดทองครั้งนี้
เขาเรียกอะไร
ทำก็เป็นการขุดทองอะค่ะ ค่ะ
ได้บุญ
ใช่ค่ะ ได้ทั้งได้หลาย ๆ อย่างอะ
ค่ะเคสนี้นะคะถือว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ค่ะเพราะว่าเห็นคุณเห็นทางคุณนานาแจ้งว่าเป็น เป็นเด็กอะค่ะแฝดสามแล้วก็แม่อีกหนึ่งค่ะ วันนี้เรามีผู้ใจบุญนะคะมาร่วมทำบุญกับเราในครั้งนี้ด้วยเดี๋ยวพบกับน้องคนนี้เลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะยิ้มใหญ่เลยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเด็กชายมั่งมีพัชระจึงเจริญผม
น่ารักไหมคะน่ารักไหม เอ่อมีความรู้สึกยังไงคะมาร่วมทำบุญครั้งนี้
โอ้ยผมไม่เคยออกรายการสักครั้งเลย นี่เป็นรายการอะไรครับเนี่ยมัน
นี่ไง อันนี้รายการวันเลสคิวทีวีเตือนภัย
โอ้ ช่องช่องอะไรครับ
ช่องหนึ่งเก้าหนึ่งทีวีจานดำค่ะ อือฮะ กลับไปจะดูตัวเองออกโทรทัศน์ไหมเนี่ย
อยากอยากดูอยู่
อยากดูอยู่ใช่ไหมคะ กลับไปดาวน์โหลดเนาะ พี เอส ไอ ที วี ดาวน์โหลดได้ดูทางอินเทอร์เน็ต
บ้านที่บ้านที่บ้านก็ติดจาน
ช่องหนึ่งเก้าหนึ่งเปิดเลยมีทั้งวัน อยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ดูอยู่ขณะเนี้ยเอ่อถ้าเกิดมีพิธีครั้งต่อไปเนี่ยมาร่วมกันทำบุญน่ะ เชิญชวนได้เลย
ผมขอเชิญเชิญให้มาทำบุญเยอะๆ หรือไม่ก็จังหวัดไหนก็ตามเชิญมาทำบุญเลยนะครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้ที่ไหนนะคะมาจากที่ไหนนะ
บางสะพานน้อยค่ะ
บางสะพานน้อยเอาชื่อมูลนิธิด้วยสิ
เป็นกู้ภัยเฉลิมพระเกียรติประตูภาคใต้ค่ะ
กู้ภัยเฉลิมพระเกียรติ ประตูภาคใต้ บางสะพานน้อยจังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดประจวบค่ะ
มาจากประจวบเหมือนกันค่ะค่ะ อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะที่มา
ก็ ครั้งหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าไปที่ชุมพรแล้วก็บางสะพานด้วย
อืมก็คือไปหลายๆจังหวัดเลยอืม
ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกยังไง
ก็อิ่มบุญ
อิ่มบุญใช่ไหมหลังจากกลับไปแล้วเนี่ยมีเรื่องลี้ลับอะไรบ้างหรือเปล่า
อ๋อไม่มีค่ะมีแต่ว่าค้าขายก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมคะ เอ่อไม่ทราบทำมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ถ้าเป็นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่อะค่ะ
ครั้งที่สี่
ก็ใช่ค่ะก็จะมีตั้งแต่ชัยภูมิแล้วก็สามร้อยยอดแล้วก็จะมีของพิทักษ์การที่กาญจนบุรีค่ะแล้วก็ที่เนี่ยค่ะ อืม
อ่าหลังจากพิธีเสร็จแล้วเนี่ย มีเรื่องลี้ลับบ้างหรือเปล่า
อ่าถามว่าก็จะมีนิดนึงก็ที่จะไปเมื่อปีที่แล้วของการนะคะก็คือไปทำมาแล้วเกิดรถไฟไหม้แต่เราไม่เป็นไรเพราะเราเห็นก่อน ใช่เป็นความโชคดีว่าเราทำจากตรงนั้นกลับมา
เออเรา
คือเราดับไฟใช่ดับไฟทันตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะ เอ่อ มูลนิธิสว่างใช่ไหมเมื่อกี้เห็นที่เสื้อเป็นมูลนิธิสว่างสว่างที่ไหนเอ่ย
สว่างเมธีสามร้อยยอดค่ะ
สว่างเมธีสามร้อยยอดก็มานะคะงานนี้ ค่ะมีความรู้สึกยังไงที่มาร่วมงานนี้คะ
ก็ปลื้มใจดีใจอะค่ะ
ปลื้มใจค่ะ
ก็ดีใจอะค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มา
เป็นครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมคะ มาตั้งแต่มาตั้งแต่เริ่มพิธีเลยหรือเปล่า
เพิ่งได้มาวันแรกอะค่ะ
ก็เพิ่งเพิ่งจะมาวันแรกค่ะ มาตั้งแต่กี่โมงคะ
ออกจากนู่นตีสี่ครึ่งอะค่ะ
อ๋อตีสี่ครึ่งออกจากสามร้อยยอด
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ
แมวเอาเอาเอาฟันเอาฟันใส่เขาดิ ใส่ใส่นะซี่จะหล่นใส่ใส่เข้าไปเลย
มือไม้สั่นบอกทางนู้นเบาหน่อยทางนู้นได้เป็นหมื่นเลยทางนี้เราเอาสี่ร้อยพออย่าไปสู้เขา
ทางนู้นไม่ต้องไปแล้ว สามนะคะ เอาตังค์เยอะๆมามานั่นเยอะๆมาต่อเยอะได้ไปเลี้ยงลูกเขา ค่าลงค่ะ ผู้หญิงแบกค่ะ คุณนาไง
ยังไม่ครบเหรอ
หยิบมาอีกนิด
ตังยังไม่ครบ
หยิบมาอีกนิดนึง
ฮะ
ค่าน้ำนม
หยิบมาอีกนิดนึง
หยิบมาอีกนิดนึงไหนไหนห่อไหน
ก็ไป
โอ้โหจับแมวไว้เลยใช่ไหม
เออนี่แหละ
แมว
เออเออใส่ใส่ตั้งห้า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 ธนาคาร ไม่ได้ใส่ตั้งห้าไป
ร่ำรวยร่ำรวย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  ไหลมาเทมา
มีเด็กด้วยนะ
เด็กนี่ของเด็กไหนรวมปะ เด็กอยู่ตรงไหนคะเด็กนี่เอาไว้กับแม่หรือว่ายังไง
บ่นว่ารวยแต่บ่นว่ารวยว่าร
วยรวยรวยร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะเด็กไว้กับผู้หญิง
หญิง
เด็ก เด็กกับแม่ติด ตกลงเราได้สี่เก้าสี่ศูนย์
นั่นนกแก้ว สามคน
สามคน
ค่ะขณะนี้พิธีการหรือว่าพิธีกรรมล้างกระดูกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ แห่แห่กระดูกเนี่ยนะคะมารวมกันไว้อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรอเผากระดูก ขึ้นหมายถึงว่าส่งขึ้นสู่สวงสวรรค์อีกทีหนึ่ง วันนี้อ้อขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะหากมีกิจกรรมภาคสนามครั้งหน้าเนี่ยเราอาจจะได้พบกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ